นี่นะครับ เยนมาเซครับ สาธิตการทำยำแสบดากนะครับ ยำแสบดากครับ ยำแสบดากครับ ดูพริกครับเนี่ยพอตำพริกครับตำพริกเสร็จแล้วนะครับ เราก็วางไว้ก่อนครับ นี่ก็ตักพริกเนี่ยดูพริกนะครับเนี่ยโอ้โหใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับผม นี่ก็เสร็จแล้วครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะ นี่ครับ หั่น
อะไรอะพี่ดิว
นี่ครับหั่นเข้าไป
พี่ดิวเราเล่นตอนไหน
นี่ครับ ใส่หอมแขกเข้าไปด้วยครับ
อันนี้ลง YouTube เหรอ มันคู่ของเล่น
นี่ครับใส่หอมใหญ่เข้าไปครับ
เด็กๆมาดูหนูแล้วแหละปลาครีมลง
ครับใส่นี่เข้าไปครับเนี่ย
ขาหนูออกไม่ได้อะ
ครับตามด้วยนี้ครับ
อะไร
ไม่ใช่ครับ
ไป
ยำแสบดากครับ by เยนมาเซครับผม ใส่เข้าไปครับ นี่ครับนี่นะครับ ตามด้วยครับใส่น้ำมะนาวเข้าไปครับ น้ำมะนาวไปเลย3 ช้อนไปเลยครับ ตามด้วย อูมามิครับอูมามิ อูมามิ นี่ ดูดีนิดนึงครับ ด้วยน้ำตาลครับ ตาลใส่ไปเลยครับ ช้อน ด้วยน้ำปลาครับน้ำปลา ครับสูตรนี้ครับใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับ น้ำปลาร้านิดนึงครับถ้วยหนึ่ง ซูมเข้ามาใกล้ๆครับซูมเข้ามาใกล้ๆครับ โอ้โหครับดูสีครับ เรียบร้อยครับยั่วๆครับยั่วๆ ยั่วๆครับอันนี้ก็เสร็จแล้วครับเอาหมึกครับที่เราลวกไปแล้วครับใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไปผม ใส่เข้าไปผม ใส่เข้าไปผมใส่เข้าไป คนครับทีนี้ดูครับ เรียบร้อยครับ ใส่นี่ครับ ดูครับดูสีสันน่ากินมากเลยมันเจ้าจอดนายยอดมาก ดูครับดู ใส่หมด ฟึบอ้าวเสร็จแล้วครับยำแสบดาก บายเย็นมาเซ่น้ำเค็มหวยนะครับ สุดยอดครับ มากินได้ครับร้านเย็นมาเซ เมืองทองธานีนะครับผม ครับ ยำแสบดากครับยำทะเล ดูครับ ผักแก้มเลยครับ นะครับ กุ้งครับกุ้ง ดูครับดู จิ้มจิ้มจิ้ม กับเพื่อนด้วย ซดน้ำซดน้ำต้องซดน้ำด้วย ขอแห้งครับขอแห้งเก๊กฮวยเก๊กฮวยเป็นวุ้นนะครับเนี่ย สั่งได้ครับสั่งได้ ยำแสบดากครับ ยั่วมากเลยครับหมึกสายมาทำยำดูครับ ดูครับดูครับ เจอมาต้องซดน้ำด้วยนะครับ ดูครับ เอาอีกครับเอาอีกเอาอีก ดูครับดูกุ้ง ดูครับดูดูดูครับดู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 ครับ เรียบร้อยครับเหลือแต่พริกเต็มถ้วยเต็มถาดเลยครับเหลือแต่พริก ดูครับ พริกล้วนๆแซ่บหลาย